และผู้บริหารการกีฬาแห่งประเทศไทย คณะนักกีฬาผู้ฝึกสอนเจ้าหน้าที่และแขกผู้
ครับวันนี้เรารับหน้าที่เป็นพิธีกรครับในงานการจัดเลี้ยงฉลองชัยมอบเงินรางวัลและแสดงความยินดีเป็นครั้งที่ สามสิบเอ็ด ณ สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามที่ได้จัดการแข่งขันขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสอง ที่เราจะเริ่มการมอบรางวัลผมขอเชิญทุกท่านนะครับรับชมการประมวลภาพความประทับใจซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ณ สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามนะครับขอเชิญทุกท่านรับชมได้เลยครับ
คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมในประเภทกีฬากรีฑา กอล์ฟ คิกบ็อกซิ่ง เทเบิลเทนนิส บาสเกตบอล บิลเลียด มวยไทยสมัครเล่น มวยปล้ำ ยิงปืน ยิมนาสติก ยูโด โววีนัม หมากรุกเซี่ยงฉี หมากรุกสากลเหล่านักกีฬาได้เหน็ดเหนื่อยทุ่มเทการฝึกซ้อมอดทนรับแรงกดดันต่างๆเดียวกันคือนำชัยชนะมาสู่คนไทยทั้งประเทศ ส่งต่อไปให้ทัพนักกีฬาไทยตลอด สิบสอง วันการแข่งขันส่งผลให้คว้าเอาชัยชนะ ผลลัพธ์ของความทุ่มเทที่ทัพนักกีฬาไทยได้รับใช้ชาติตลอดการแข่งขันจึงคว้าชัยชนะมาสู่คนไทยทั้งประเทศ
กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในนามของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา การกีฬาแห่งประเทศไทย คณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ คณะนักกีฬาผู้ฝึกสอนเจ้าหน้าที่ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ขอกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในงานมอบเงินรางวัล และแสดงความยินดีให้กับคณะนักกีฬาและผู้เกี่ยวข้อง ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเป็นเกมกีฬาที่คนทั้งภูมิภาคอาเซียนต่างรอคอย
นักกีฬาผู้ฝึกสอนและสมาคมกีฬาได้รับเงินรางวัลรวมเป็นเงินทั้งสิ้น สิบแปดล้านเก้าแสนบาทค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆนะคะขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยค่ะผลงานยอดเยี่ยมจริงๆค่ะ สิบสอง เหรียญทอง สิบเอ็ด ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ลำดับต่อไปนะครับเป็นสมาคมกีฬา
และต่อกันเลยนะคะสำหรับสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งแห่งประเทศไทยค่ะนักกีฬาผู้ฝึกสอนและสมาคมกีฬาได้รับเงินรางวัลรวมเป็นเงินทั้งสิ้น สองล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ คิกบ็อกซิ่งนะคะก็บัวขาวนะคะเป็นเทรนเนอร์เป็นโค้ชให้ด้วยค่ะ
ครับ ลำดับต่อไปครับสมาคมกีฬา
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับสมาคมกีฬาคาราเต้แห่งประเทศไทยค่ะ และต่อกันที่สมาคม
ต่อไปนะครับสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประล้านสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับ
กราบเรียนท่านรองนายกรัฐมนตรี คณะกรรมการคณะอนุกรรมการคณะกีฬานักกีฬาเจ้าหน้าที่ผู้ฝึกสอนผู้จัดการทีมตลอดจนสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีมอบเงินรางวัลกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติให้แก่ คณะนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่สามสิบเอ็ดณสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามในวันนี้นะครับก่อนไปก็ได้เจอกันกลับมาก็ได้พบกันนะครับ ผมคิดว่าทุกคนก็เฝ้ารอในช่วงเดินทางไปแข่งขันดูเฝ้าจอทีวีบ้างอ่านหนังสือหนังสือพิมพ์บ้างอะไรบ้างผมเองก็มีเวลาผมก็ติดตามดูนะครับแล้วก็ส่งกำลังใจไปด้วยแล้วก็ท่านรองรัฐมนตรีก็กรุณาได้เป็นตัวแทนได้เป็น ผู้ไปให้กำลังใจในนามของคนไทยด้วยด้วยของรัฐบาลด้วย หลายท่านนะครับมาอย่างต่อเนื่องก็ขอพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับในนามของรัฐบาลและพี่น้องชาวไทย ทั้งประเทศนะผมก็ขอแสดงความยินดีให้กับคณะนักกีฬาทีมชาติไทยทุกคน ที่เข้าร่วมในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่ผ่านมา ซึ่งก็ถือเป็นความสำเร็จและเป็นเกียรติประวัติของประเทศ ที่คณะนักกีฬาทีมชาติไทยก็ได้ร่วมกันสร้างชื่อเสียง และนำความภาคภูมิใจมาสู่พี่น้องชาวไทยรวมทั้งสร้างเกียรติยศเกียรติภูมิให้แก่ชาติไทยอีกครั้งหนึ่ง รัฐบาลสนับสนุนให้ความสำคัญ ให้คนไทยเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพยิ่งกว่านั้นกีฬายังเป็นกิจกรรมเสริมสร้างทัศนคติที่ดีความสามัคคีในหมู่คณะและการทำงานเป็นทีม ตลอดจนส่งเสริมความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนในชาติ นอกจากนี้รัฐบาลยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาการกีฬาของประเทศให้มีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับในสากล โดยพร้อมสนับสนุนการยกระดับนัก ศักยภาพนักกีฬาไทย ตั้งแต่ระดับเยาวชนเพื่อต่อยอดไปสู่ความเป็นเลิศในอนาคต เป็นนักกีฬาอาชีพหรือเป็นนักกีฬาทีมชาติที่พร้อมจะก้าวไปสู่สนามแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติในนามทีมชาติไทยหรือตัวแทนของคนไทยทั้งชาติ การกีฬานั้นในส่วนที่เป็นหน้าที่ของผม ในฐานะนายกรัฐมนตรี ผมไม่ได้จำกัดเพียงการสร้างนักกีฬา แต่หมายรวมถึงอีกสองสามเรื่องที่สำคัญมากเช่นกัน ที่รัฐบาลต้องการจะผลักดันให้เกิดเป็นรูปธรรมให้มากยิ่งขึ้นได้แก่ หนึ่ง การเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติในประเทศไทย ซึ่งนอกจากจะเป็นการปลูกฝังความรักในกีฬาของคนไทยทุกเพศทุกวัยแล้ว ยังเป็นเวทีแสดงทักษะความสามารถเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์และโอกาสได้สัมผัสกับนักกีฬาระดับโลก และสอง การผลักดันกีฬาไทยอาทิมวยไทยซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์เป็นเอกลักษณ์ความเป็นไทยที่ทั่วโลกให้ความสนใจ และให้ เพิ่มขีดความสามารถและสามารถจะสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจและยกระดับให้เป็นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการกีฬาต่อไปได้ ทั้งสองส่วนนี้สิ่งสำคัญที่สุดที่ผมพูดกับท่านรองรัฐมนตรีเสมอคือการให้ความสำคัญกับวิทยาศาสตร์การกีฬา โภชนาการอาหารที่เหมาะสม ในการที่จะสร้างกล้ามเนื้อในการใช้กล้ามเนื้อทุกมัดไม่ว่าจะมัดเล็กมัดใหญ่ต่างๆก็แล้วแต่ เพื่อจะให้เหมาะสมกับกีฬาแต่ละประเภทนะครับถ้าเรามองต่างประเทศเขาจะให้ความสำคัญตรงนี้เป็นอย่างยิ่ง สำหรับการแข่งขันกีฬาซีเกมที่ผ่านมานั้น ผมก็ได้ติดตามและส่งกำลังใจไปเชียร์ทัพนักกีฬาไทยทุกคนทุกชนิดกีฬาตั้งแต่เริ่มการแข่งขันจนถึงวันสุดท้าย ผมขอชื่นชมการทำหน้าที่อย่างสมศักดิ์ศรีของนักกีฬาไทยทุกคน ตลอดจนทุกคนนะครับที่เดินทางไปร่วมใน การแข่งขันดังกล่าวนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่าดีๆอย่างยิ่งที่ทัพนักกีฬาไทยนั้นสร้างผลงานโดดเด่นในทุกรายการการแข่งขันโดยเฉพาะยิ่งในรายการที่สามารถสร้างสถิติใหม่สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ และหลายกีฬาเป็นกีฬาใหม่ๆซึ่งเราไม่คุ้นเคยแต่เราก็ได้รับรางวัลมาด้วยนะครับอันนี้ต้องยินดีและชื่นชม นะครับที่ทุกคนตั้งใจเต็มที่นะเพื่อเอาชัยชนะกลับมาสู่ประเทศไทย ผมขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาที่รับชัยชนะจากการแข่งขัน โดยหวังยิ่งว่าความสำเร็จและรางวัลเกียรติยศที่รับในครั้งนี้จะเป็นขวัญและเป็นกำลังใจ ให้กับนักกีฬาได้มีการพัฒนาความสามารถให้ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับเหรียญจากการแข่งขันครั้งนี้ก็ต้องพยายามฝึกฝนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนับว่าก็ได้รับประสบการณ์ที่มีคุณค่าและทุกคนผมเชื่อว่าได้ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้วแต่เราต้องทำให้ดีกว่านี้ขึ้นอีกนะครับ ไม่มีอะไรที่จะ ไม่สำเร็จถ้าเรามีความพยายามพยายามมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่นักกีฬาทุกคนในวันนี้ ได้รับในทันทีก็คือความมีน้ำใจของนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยและมีมิตรภาพระหว่างกัน ผมขอขอบคุณอีกครั้งกับทุกหน่วยงานท่านรองรัฐมนตรีคณะกรรมการ นายกสมาคมต่างๆทุกฝ่ายนะครับที่ได้ร่วมใจกันอย่างเข้มแข็งเสริมสร้างความสามารถด้านกีฬา ให้แก่นักกีฬาไทยมาอย่างต่อเนื่องและแสดงความขีดความสามารถให้เป็นที่ประจักษ์ในสายตาของชาวโลกและของคนไทย นะครับเสมอมาพร้อมกันนี้ก็ต้องชื่นชมอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้จัดการทีมผู้ฝึกสอนสมาคมกีฬาและที่เกี่ยวข้องทุกคนอีกครั้งนะครับซึ่งเป็นกำลังสำคัญสนับสนุนอยู่เบื้องหลังโดยเฉพาะยิ่งครอบครัวพ่อแม่ นะหรือใครก็แล้วแต่นั่นคือกำลังใจของท่านที่ไปกับท่านด้วยทุกคนนะนะ เพราะฉะนั้นขอให้นักกีฬาของเรานั้นสามารถที่จะสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมต่อไปเช่นครั้งนี้อีกและดีกว่าครั้งนี้อีกต่อไปในอนาคต และขอให้ภูมิใจว่าทุกท่าน คือผู้ที่ร่วมกันสร้างความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของชาติไทยและวงการกีฬาไทย ในโอกาสนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งทั้งหลายในสากลโลก อีกทั้งเดชะบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้คณะนักกีฬาทีมชาติไทยผู้จัดการทีมผู้ฝึกสอน สมาคมกีฬาตลอดจนเจ้าที่เกี่ยวข้องทุกคนพร้อมทั้งครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญมีกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญาที่เข้มแข็งและสำลิดผลในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการโดยทั่วกันขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอกราบขอบ